ข่าวด่วนทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับบอสโจยมนินทร์เคลื่อนไหวถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจครับก็ได้มีการโพสต์รูปน้องอุ๋งอิ๋งรูปนี้เลยนะครับพร้อมเขียนแคปชั่นเนี่ยเอาไว้บอกว่าคักแท้น้อนางเอกน้อยคายอ้อนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าโพสต์รูปลูกสาวแบบนี้นะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความน่ารักของพ่อลูกและเฝ้ารอคอยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะเข้าสู่จอเงินสักทีหนึ่งนั่นเองครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับก็เผยนะครับบอกว่า10 ปีแล้วที่ไม่เคยเข้าโรงภาพยนตร์วันนี้ใครที่ไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์มายาวนานแล้วบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยครับใครที่เตรียมจะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับพ่อโจก็เปยเอาไว้แล้วนะครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแล้วก็พ่อโจเองเป็นตัวดำเนินเรื่องในภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนพ่อโจโพสต์แบบนี้นางเอกน้อยคายอ้อครับทุกคนโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับบทของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนาปึ๊กแบบนี้ครับทุกคนที่ได้ปรากฏออกมานะครับรอชมรอเชียร์รอสนับสนุนกันเลยนะครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับทุกคนกับการที่วงการหมอลำเนี่ยจะนำคำว่าหมอลำเข้าสู่ โรงภาพยนตร์เนาะบอสโยมนินเนี่ยเป็นผู้บริหารคนแรกแล้วก็เป็นผู้นำเทรนด์ตลอดครับทุกคนที่จะเอาวงการหมอลำเนี่ยไปสู่ระดับสากลแล้วก็ยกระดับคำว่าหมอลำให้เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเป็นวาระของคนอีสานที่จะต้องไปร่วมด้วยช่วยกันครับออกมาปลุกกระแสภาพยนตร์เรื่องนี้ให้โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยครับทุกคนรวมถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยได้รับบทเด่นครับทุกคนอุ้มเชื่อว่านะครับแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ทิ้งไม่ป๋านะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจยมนินทร์อย่างแน่นอนนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสครับทุกคนเข้าไป อ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ครับเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะบางคนเนี่ยก็เผยว่าจะไปดูเพราะลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยเพราะว่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละคือคนที่แบบอยากดูมากที่สุดเพราะว่าอยากดู story เรื่องราวของน้องนะครับและหนึ่งสิ่งเลยที่พ่อโจทำในเรื่องนี้นั่นก็คือการที่จะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนมันเป็นอะไรที่ยากมากๆและพ่อโจเนี่ยตอนนี้อุ้มอิ้มคิดว่านะครับมาไกลมากๆแล้ว1ครับ ได้ผู้กำกับระดับประเทศได้ผู้เขียนบทระดับประเทศได้นักแสดงระดับประเทศแล้วก็ได้นักแสดงที่เป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นน้องตูมตามคุณเน็กนฤพลนะจากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเนี่ยคือบอสโจพยายามจะดึงนะครับทุกคน ดาราศิลปินกลุ่มนี้เข้ามาครับทุกคนเพื่อที่จะดึงอีกหนึ่งกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มที่เป็นมหาชนมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากแฟนหมอลำนอกเหนือจากแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วโอ้ทุกคนแค่พูดก็ขนลุกแล้วอ่ะคือมันทุกอย่างมันจะไปรวมในหนังเรื่องนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนคือเราได้เห็นภาพหลุดออกมาที่เป็นโปสเตอร์ออกมาเนี่ยหลายๆรูปแล้วนะครับ เรารู้สึกว่าโอ้โหนะ มันเป็นอะไรที่ ขนลุกแล้วก็ต้องมีสิ่งลี้ลับเนี่ยให้พวกเราได้ลุ้นได้ติดตามกันแน่นอนหลายคนบอกว่าแค่ไปดูพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับทุกคนแต่ณจุดนี้คือจุดประสงค์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอุดมคติของบอสโจยมนินทร์เนี่ยอยากจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์มหาชนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ขึ้นอยู่กับแฟนคลับ FC ทุกคนนี่แหละต้องไปสนับสนุนช่วยกันนะครับทำให้พ่อลูกเนี่ยดังไกลไประดับโลกเหมือนที่ทุกคนเนี่ยคาดหวังเอาไว้นั่นเองครับทุกคนเนาะเขาก็สู้มาด้วยกันจริงๆสำหรับพ่อโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนวันนี้ก็ไม่แปลกนะที่พ่อจะลงรูปลูกสาวแบบนี้เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่ออยากจะให้รู้นะว่าพ่อโจเนี่ยสร้างภาพยนตร์นี้เพื่อลูกสาวเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้ลูกสาวเป็นศิลปินดาราในอนาคตเช่นเดียวกันนี่คือแพลนไว้หมดแล้วสำหรับบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนนะอย่างที่บอกว่าวันนี้แหละก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วนะครับเราจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไปได้ไกลขนาดไหนพลังของ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพลัง FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั่วโลกจะดันให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นกระแสหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มเชื่อเหลือเกินว่าหนังเนี่ยเป็นหนังน้ำดีอยู่แล้วแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าได้อะไรครับพ่อโจกับผู้กำกับชื่อดังเนี่ยมา collab กันครับหัวคิดของพ่อโจกับหัวคิดของผู้กำกับแล้วก็ผู้เขียนบทเนี่ยครับทุกคน ปังแน่นอนอยู่แล้วนะครับอุ้มเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นวาระของคนอีสานจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็บอสโจยมนินทร์นะครับก็ได้มีการโพสต์นะครับทุกคน รูปดาราหลายท่านเลยนะที่จะมาร่วมด้วยกันวันนี้ก็ออกเปิดตัวออกมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นคุณมาร์ควงศิลป์นะครับทุกคนจากทางด้านศิลปินภูไทยนะครับทุกคนใช่ไหมศิลปินภูไทยนะครับแล้วก็น้องเต้าหยองยุคนเดชก็จะมารับเชิญในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับและอุ้มอิมเชื่อว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะนะครับทุกคนที่จะ peak ที่จะเป็นช็อตเรียกน้ำตาอุ้มว่ามีหมดนะอุ้มก็ไม่ได้อยากจะ spoil แต่ว่าคือเราพยายามมองภาพที่มันคิดว่าเราอยากให้เป็นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วความคาดหวังของแฟนคลับอ่ะอุ้มอิมเชื่อว่าบอสโจเป็นคนที่หนักใจที่สุดนะกับผู้กำกับอ่ะความคาดหวังของแฟนคลับอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วมิมเชื่อว่าพ่อโจนะครับถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่ปล่อยออกมาสู่สายตาประชาชนอยู่แล้วเหมือนที่ทุกคนได้เห็นที่ผ่านๆมานะครับเวทีหมอลำก็ทำแบบว่าโอ้โหล้ำที่สุดแล้วก็ เพลงของอุ๋งอิ๋งออกมาก็ทำดีที่สุดจนทุกคนร้องไห้กันทั่วบ้านทั่วเมืองมาแล้วครับทุกคนก็การันตีได้ในแบบหลายๆอย่างแล้วสำหรับคำว่าผู้อำนวยการผลิตอย่างบอสโจโยมนินเนี่ยอย่างทำหนังสั้นมาอย่างเงี้ยคนก็แห่ไปดูติดในมาแรงกันมาเยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันครับทุกคนแล้วก็รอสนับสนุนกันเนาะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอิมเชื่อว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ ถูกจารึกเอาไว้เลยแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นภาพยนตร์หมอลำเรื่องแรกแล้วยังไม่มีใครทำนะครับยังไม่มีใครเคยทำนะครับนะสำหรับวงการหมอลำจ๋าเลยเนี่ยยังไม่มีนะครับปกติเราจะเห็นภาพเป็นหนังอีสานแต่นี่คือเป็นวงการหมอลำวงการเพลงเลยครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนคนในวงการเพลงเนี่ยต้องมาปลุกกระแสช่วยกันนะก็ถือว่าปังจริงๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับแล้ววันนี้น่ารักมากบอสโจโยมนินนะครับก็ได้มีการนะครับโพสต์รูปลูกสาวนี่แหละก็คือแบบนะแฟนคลับ FC ก็รอสนับสนุนกันเลยบางคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โหนะจะจูงลูกจูงหลานจูงครอบครัวไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศโรงหนังเนาะปกติเราก็จะได้แต่อยู่ในจอมือถือครับทุกคนเราจะดูพ่อโจอุ๋งอิ๋งในจอมือถือแต่ทีนี้เราจะได้ไปดูจอใหญ่ที่แบบเปิดโลกทัศน์กว้างๆอุ้มอิมเชื่อว่าทุกคนรอแน่นอนนะครับวันนี้ใครที่อยากจะชมแล้วบ้างตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วเนาะแล้วก็วันที่11นี้นะครับทุกคน วันบวงสรวงเปิดกล้องด้วยเนาะทุกคนก็เดี๋ยวเราก็เตรียมไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแล้วก็อิ่มข่าวกระแสนะครับไปแน่นอนนะครับเราเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไปให้กำลังใจบอสโจโยมนินครับในวันที่11ที่วัดบางปิ้งเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะไปเจอศิลปินดารานะครับก็ไปเลยครับทุกคนเดี๋ยวกำหนดการเชื่อว่าบอสโจโยมนินก็น่าจะมีการออกมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็น่าจะมีกำหนดการนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะกำหนดการออกมาอีกนะครับทุกคน นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ